สวัสดีค่ะ 3Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะ เรามีของขวัญค่ะ มาดูซิมาแกะของขวัญกัน เราได้ของขวัญจากโคโดโมะนะคะ เขาส่งของขวัญมาให้ ซึ่งเป็นของขวัญที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ 100% เลยค่ะ มาดูกันว่ามีอะไร อย่าบังได้ไหม อ้าว
อยาก
ดูซิดูซิมีอะไรอ่ะเปิดเลย อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
โอเค
ตึง ตึง นี่คืออะไร นี่คืออะไรอ่ะ
สบู่
เข้ามาเลยค่ะ
ไม่แต่เคนที่อยากเอาสบู่
ผู้ใหญ่ไป มี น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ สูตรป้องกันกลิ่นอับชื้นนะคะ แพ็ค3ถุงค่ะ นี่แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้ไป อันนี้ จะเป็น Kodomo Head to Toe Wash My Original นะคะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ขึ้นไปใช้ได้เป็น Head to Toe เลย เดี๋ยวเราจะลองไปอาบน้ำกันนะคะด้วย Kodomo Head to Toe Wash My Original นะคะ ไปเลย มาลองสบู่กันเร็ว puchi มา
โอ้ย
จะวางไงถือค่ะ โอ้ หอมไหม
หอมมากมาก
<laughs> วันนี้อาบน้ำกลางแจ้งเลยสนุกมากเลยใช่ไหม
ใช
โอ่้ เดี๋ยวอาบให้ nachi บ้าง อ้าวไปล้างตัว สระผมก็ได้นะ nachi มาถูตัว
มาแต่กินที่ไม่อยากล้างตัว
ไม่เป็นไรอาบน้ำให้น้องก่อนถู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 แบมือค่ะ nachi แบมือค่ะ โอ้ถูถูถูเร็ว ถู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 แขนถูแขน
เรียนถูแล้ว
ถูแขนถูแขนนี่อันนี้แกะแล้วถือเร็ว
มากินที่อยาก อาบน้ำเองอ่ะ
อาบน้ำเองออกมาถือให้อ่ะ แบมือค่ะ แบมือ แบมือค่ะ ถูค่ะ nachi ถูค่ะ แบมือถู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 
N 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 N
โอ้ ถูขาถูขา หอมไหมครับ คะ หอมไหมคะไหนให้ป๊าป๊าดูที่หอมไหมคะ หอม หอมจังเลย ใครนะคะอยากได้เซ็ตของขวัญแบบถูกใจถูกใจนะคะเหมือนมาม่านะ นี่ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะเริ่มต้นแค่ เซตละ100 กว่าบาทเองเนี่ยได้ของไปเป็นเซตๆเลยนะคะอย่างของมาม่าเนี่ยได้เป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มแพ็ค3ถุงเลยนะคะ สามารถซื้อได้นะคะ ทาง Zilingo Trade Thailand นะคะโปรโมชั่นนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายนนี้ค่ะนี่นะคะซื้อไปเป็นแพ็คๆนะซื้อเก็บเอาไว้แล้วจะได้ราคาถูกค่ะดีมากๆเลยค่ะลืมนะคะใครสนใจสั่งซื้อนะคะโคโดโมะนะคะเป็นแบบแพ็คๆนะแพ็คละหลายแบบแพ็คละหลายๆถุงซื้อเยอะหน่อยก็จะได้ราคาถูกนะคะอย่าลืมค่ะที่ Zilingo Trade Thailand ค่ะวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ 3Chi Family ด้วยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย